พลังร่วมสร้างสุขภาพ นวัตกรรมเพื่อสุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆอันแสนอบอุ่น บ้านแม่จองไฟ จังหวัดแพร่กับโครงการ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านและการอนุรักษ์สมุนไพรท้องถิ่น โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือที่เปี่ยมไปด้วยพลัง โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนในชุมชน และส่งต่อภูมิปัญญาดั้งเดิมให้กับคนรุ่นหลัง
พื้นที่โดยทั่วไปของบ้านแม่จองไฟก็เป็นภูเขาเป็นพื้นที่เขตป่าชุมชนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ป่าสงวนส่วนหนึ่งนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านแม่จองไฟนี่เป็นหมู่บ้านที่ปลอดจากยาฆ่าหญ้านะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นอินทรีย์นะครับผมแล้วก็แกนนำชาวบ้านนะครับก็ ต้องการสืบสานเกี่ยวกับพืชสมุนไพรในป่าชุมชนนะครับ ก็เลยได้มีการทำโครงการตัวนี้นะครับก็ได้มีการสำรวจพืชสมุนไพรนะครับที่อยู่ในป่าชุมชนนะครับว่ามีประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะเพื่อทำเป็นอ่าสถานที่ให้ความรู้นะครับ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับหรือได้เอานำมาใช้ในชีวิตประจำวันของชาวบ้านของบ้านแม่จองไฟนะครับ
โครงการนี้จึงเกิดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูพืชสมุนไพรท้องถิ่น สร้างแหล่งเรียนรู้ให้เยาวชนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ยกระดับพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านสมุนไพร สร้างชุมชนต้นแบบในการดูแลสุขภาพด้วยพืชสมุนไพรและภูมิปัญญาท้องถิ่น
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับที่มีเกิดความร่วมมือของกลุ่มเครือข่ายชุมชน แล้วก็แกนนำชุมชนนะครับที่ได้นำเรื่องของภูมิปัญญาชุมชน รวมถึงภูมิปัญญาในเรื่องของแพทย์แผนไทยสมุนไพรพื้นบ้าน มาทำให้เกิดประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่ แล้วก็ เผยแพร่ให้กับชุมชนที่มีความสนใจในการทำงานต่อใน อนาคตต่อไปครับ
ความภาคภูมิใจในการทำงานร่วมกัน ชุมชนและองค์กร ล้วนส่งผลให้เกิดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ แต่จะขับเคลื่อนต่อไปสู่การสร้างสุขภาวะที่ยั่งยืนให้กับประเทศไทย เช่นเดียวกับโครงการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในทุกมิติของเด็กปฐมวัย ด้วยกิจกรรม สาม ดี บ้านวังฟ่อน ตำบลหัวเมือง อำเภอสอง จังหวัดแพร่ เป็นโครงการที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือ ความศรัทธา และความมุ่งมั่นในการสร้างสุขภาวะที่ดีของทุกคน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อประสานให้ครูปกครอง และอันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้สร้างสิ่งดีพื้นฐานดีภูมิปัญญาที่ดีให้กับเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราครับ
โดย สาม ดี ประกอบด้วยเครือข่ายดีมีความเข้มแข็งจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ครับในส่วนของแผนงานร่วมทุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่กับสสสนะครับ ก็ได้คัดเลือกโครงการประเด็นเด็กนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลหัวเมืองอำเภอสองนะครับ เป็นโครงการนวัตกรรมในการที่จะเป็นต้นแบบของการ สร้างสุขภาวะของเด็กปฐมวัยในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งความโดดเด่นของโครงการนี้ก็คือการสร้างเครือข่ายนะครับในการร่วมกัน สร้างกระบวนการเรียนรู้ของเด็กให้สมกับพัฒนาการครับ
ดีที่สองสื่อการเรียนการสอนดี เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น และดีที่สามภูมิทัศน์ที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกแบบศูนย์เด็กที่ผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และแนวคิด Brain Based Learning ซึ่งเป็นการช่วยกระตุ้นสมองเด็กๆ อย่างรอบด้าน ทั้งการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส และการเคลื่อนไหว พลังแห่งความร่วมมือ ความศรัทธา และความมุ่งมั่น คือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ทั้งสองโครงการประสบความสำเร็จ เป็นพลังของคนแพร่สู่สุขภาวะที่ยั่งยืน เราเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวผ่านความท้าทาย และสร้างอนาคตที่สดใสให้กับประเทศไทย